พระเศียรไม้ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังมีรูปสลักสะสมมากกว่า สามพัน องค์ วัดวาวูจองซา ตั้งอยู่ในเมืองยงอิน จังหวัดคยองกีโด สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยนักบวชแฮด็อกเพื่อแสดงความกตัญญูต่อพระพุทธศาสนา พระธยานิพุทธะทั้ง ห้า ทำจากทองเหลืองที่มีน้ำหนักมากกว่า สามสิบ ตัน วาบู พระพุทธปางไสยาสน์หรือพระนอน ซึ่งทำจากต้นสนชนิดหนึ่งจากประเทศอินโดนีเซีย มีความสูง สาม เมตร ยาว สิบสอง เมตร ได้รับการจดทะเบียนใน Guinness Book of Records ว่าเป็นประติมากรรมทางพระพุทธศาสนาที่ทำจากต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก บริเวณด้านนอกมีเจดีย์ที่ทำด้วยก้อนหินดูแปลกตา นอกจากนี้วัดแห่งนี้ยังเป็นที่เก็บรักษาระฆังที่ใช้ตีในพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อีกด้วย ด้วยความเก่าแก่และเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์จึงสร้างศรัทธาให้ผู้คนได้มาทำบุญ วัดวาวูจองซา ตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขายอนวาที่โอบล้อมไปด้วยยอดเขาอันงดงามถึง สี่สิบแปด ลูก จึงสร้างความสดชื่นและความปลื้มใจในบรรยากาศแห่งความร่มเย็นของต้นไม้และธรรมชาติอีกด้วย